สวัสดีค่ะ สงกรานต์ วันที่ 2 ค่ะ
เชิญเลยครับ ไปเลย หน้าร้านเราเองนะครับ
ใจฉันดูไปที่พัทยาพัทยา
โอ้ย ลากถังไงเลย
500 บาทด้วยนะคะ ขอบคุณทีมงานสาวหมอลำกระดาษกันค่ะ มาต้องทอดเนาะ500นี่เนาะ
รถแห่นะครับ รถแห่นะ บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้นะ
ส่งเสียงหน่อยเด้
เป็นงานบุญนะครับ กองบุญอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้หน้าร้านหน้าบ้านของน้องชีวานะครับผม
บันนี้เพียงเรา
ผมยาวสีขาวเข้าใจ
กระซอยกันทำมาหากินเลย
เรียวแรงเข้าดังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ
สุดยอด
รถแห่ร้องสดนะครับผมร้องสดนะ
เราโตยังหา
อันนี้หน้าร้านของน้องชีวานะครับ
แรงและเซลเวลสะใจจะดูต้องไปที่พัทยาพันหก
ช่วงนี้ให้น้องไส้ลาสั่งค่ะ ขอบพระคุณทีมงาน
รถเครื่องดื่มของเราก็มีนะครับผม
รถแห่ด้วยนะคะ
<laughs>
ขอบพระคุณสาวสวยที่แนะนำผลงานเพลงกันมาค่ะ ช่วงนี้ขึ้นกันลงค่ะ
สวัสดีครับ
นางเสงี่ยมบุญโสภิตนายทวีศักดิ์คงเกษมนะครับผม
เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ครับสิ่งสำคัญคือกำลังและแรงใจ ขอบคุณสำหรับเหล้าเบียร์เจรานีด้วยนะจ๊ะ มากินเบิดละของฟรี ของฟรีกินเบิดมือก็ได้ของซื้อเบิดมือก็บ่กิน สิไปใส่อีกเขาเฮียอยู่นี่สิไปไต่ใส่เรา
เดี๋ยว
มีแต่เจ้าภาพได้อดอัวอยู่ตอนนี้เนี่ยตาเปียกเบิดเรา
เดินข้ามฝั่งมาถ่ายฝั่งนี้นะครับ
นารถเฮียบ่มีไผมีแต่เจ้าภาพล้วนๆ
รถแห่ครับผม
หนึ่งคนนำเพลงช้าๆในช่วงนี้ครับสะแบงพลัดถิ่น
หมอลำเราอยู่โน่นนะครับเดี๋ยวจะเดินไปให้นะครับ
มาให้แรงงานทุกท่านด้วยนะฮะ
อันนี้หน้าบ้านของน้องชีวาเองนะครับ
สาวแหล่สาวแหล่ ได้ครับคุณแม่
นู่น มาแล้วครับเร่งจังหวะแล้วเร่งจังหวะแล้วเอ๊ะเอ๊ะ เนี่ย คุณยายน้องชีวานะครับ ไม่ได้ไปไหนง่ายนะครับอยู่หน้าร้านนะครับ พ่อนายรอขายของด้วย
ผู้สาววันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้นอโอ้ยนอ
ชีวาชีวา ชีวา
ถึงใจผู้เอาแน่เสียงตาน้อยส่งยิ้มให้คอยเสยแม่
ชีวา ตักน้ำรถเลยนี่มาสาดเลยแล้วแล้ว
ระวังไว้แน่ผู้เบาเจ้าหูสิคุยกับเธอ คอยก็นั่งดินดิกลีฟรีสไตล์
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ห้ามใจบ่อยเคลืมไปกับเธอแต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของข่อยอีหลีละเด้
เร็วเลย รถเลยจ้าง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 เลย
อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย
เอ้ เอาอีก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 
คอยบอกเกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน
เจ้าเจ้ามาก่อนเลยเอ๊ะ
บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกาว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง
รถก็
เด้อครับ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 
ชะลอให้แล้วครับ สาเลยสาเลย
แค่วางมาท้องเกือบได้นอนร้านเราออกมาชิมเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสียข้าวมาเยี่ยมไผ่ผู้บ่าวช้ำใจ
เอ้ ย เอ้ย
โยกแห้ง
ไฟละไว้โตทันตั้งใจว่าสิเมาก็ต้องเราเพียวเพียวเกือบถือใส่เดียวไฟละเสียวสันหลังจังแม่นเพิ่นเป็นตาสังเทียนหัวดงลาอยากให้เจ้าเศร้าซา
ยาหยังยาหยัง
อย่าไปเห็นกับคนอื่นมา
รถแห่2 วันซ้อนเลยนะครับ เมื่อวานก็รถแห่นะครับ บ้านสังแป้นนะ โอ้โห รถแต่น้องเลย
ใคร บอกเกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน
บอกเคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อนเอ๊ะเอ๊ะ
บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกามาเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับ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 แย่ออกมาทอนเกือบได้นอนลั่นเรา
ไอ้ก็
ออกมาเจ็บเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือเขาพเยี่ยมให้ผู้บ่าวซ้ำได้ไฟละไว้โตทันตั้งแต่ว่าสิเมากระดงเหล่าเพียวเพียวเกือบถึงใส่เดียวไฟละเสียวสันหลังจังแม่นเพิ่นเป็นตาสักแค่หัวน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าซา
เอ๊ะ
ตามตอนเกือบได้นอนลานเหล่าออกมาเจ็บเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือขาวพเยี่ยมให้ผู้บ่าวช้ำได้ไฟละไว้โตทันตั้งใจว่าสิเมากระดงเหล่าเพียวเพียวเกือบใส่เดียวไฟละเสียวสัน
พี่มา
ไปใส่เนาะเครื่องปั้นเนาะ
หลัง จังแม่นเพิ่นเป็นตาสักแค่หัวน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าซา
พอแล้ว ไปแล้ว มาลดพ่อหน่อย
อย่าไปเห็นกับคนอื่นมา
โอ้บรรยากาศครับรถก็ชะลอให้นะครับ ดีมากเลย
กอดแม่พ่อถามเช้า เฝ้าส่องเฟซบุ๊กส่องไอจีเธอทุกคำเช้า ติดตามข่าวข่าวเพราะยังทำใจบ่ไหว หลังจากที่น้องเลือกเขา คำว่าแฟนเก่าเลยตกอยู่กับอายถูกถอนไล่ชื่อออกจากของหัวใจ
ลูกค้าเข้าร้านนะครับเดี๋ยว
แต่อายยังคอยห่วงหา
บ้านสร้างแป้นนะครับวันที่ 14 เมษายน
สร้างหยดน้ำตาเมื่อได้เห็นข้อความเงาเงา
พุทธศักราช 2567 นะครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะครับ
คือฉันผู้สาว บอกว่าเจ้าโดนเขาทำร้ายมา
ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
เจ้าถามว่าเป็นจังใด หากเจ้าข หวนคืนมา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องชีวาและก็พ่อนายด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เฝ้าตอบแบบบ่คิดเลยว่า กลับมาอ้อมแขนรับขวัญ
ขอบพระคุณครับ
คน
สวัสดีครับ
ไกล กลับมาได้ตลอดไอ้สิกอดแบบบ่ถามสิบ่สอหยังจะคำว่าเขาทำให้เจ็บแบบใด ถึงแม้ใจยังเจ็บแต่ความฮักยังเหลือล้นใจ สิบ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้ไอ้พร้อมกอดเธอ จำคำอ้ายเด้อหากวันไหนเธอเสียใจหากเขาทำให้ช้ำเมื่อใด กลับมาได้อ้ายเธอเสมอ บ่ต้องเขินอายอ้อมกอดอายมีไว้เพื่อเธอหากเจ็บให้กลับมาเจอ อายยังรักเธอดีแล้ว เฮ้ย กลับมาในตลอดความก่อนเสมอครับ เอาแล้วทีมงานรถแก้ว